5 โมงเย็นกลางสัปดาห์ XM Studio ก็โทรมาคนในสายเขาบอกมาว่าพัสดุที่ต้องการมาส่งแล้วจ้ะ ใจหนึ่งโอ้ลันละใจหนึ่งนึกถึงหน้าเมียขึ้นมาโอ้สังขารอนิจจาชีวาอาจมวยมรณาโอ้เธอจ๋า I love you นะจ๊ะ 21:15 นาที Read a book good sleep นะ my baby let's go unbox immediately กล่องโคตรใหญ่แบก3ชั้นต้านแรงจีเปิดฝาบนแง้มฝาล่างแซบอีหลีงานแพ็คดีชิ้นส่วนงามตามมันนี่ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอุ่นอีกครั้งนะครับใน EP ที่เปิดตัวมาแบบแรปก็แบบสนุกสนุกกันไปนะจ๊ะเปิดมาฮะเอาฐานมาวางชูดูกันเป็นชิ้นๆเอาให้สุดลิ่มทิ่มประตูกันไปเลย แล้วก็ยกนิ้วให้ความเนียบของฐานแบบนี้นะครับเพราะว่า detail มันค่อนข้างจะเลิศสแมนแตนไปเลยนะครับ เห็นตัวฐานขนาดนี้จริงๆแล้วน้ำหนักมันไม่ได้เยอะนะฮะ ต้องชมคนออกแบบและคนผลิตครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องหนักแต่ก็สามารถรักษาสมดุลของตัวโมเดลที่เป็นแกนหลักได้นะครับในส่วนของ detail พวกสายไฟต่างๆทำออกมาค่อนข้างดีฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดขึ้นมาเขาถึงต้องยัดฟองน้ำเอาไว้ทุกส่วนฮะเพราะว่าถ้ามันไม่ยัดฟองน้ำมันเกิด crack แล้วมันก็อาจจะหักได้นะครับ สำหรับ Hulk ในเวอร์ชันนี้จะออกมาเป็นแบบ comic ครับหน้าตาดูพี่แกฮะหัวนม การลงสีนี่นะฮะ เป็นแบบสีเขียวอมเหลืองครับ ซึ่งจริงๆดูแล้วมันค่อนข้างที่จะสมจริง ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมความเป็น comic ฮะเพราะฉะนั้น diorama ของมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีชิ้นส่วนทุกอันเสมือนจริงนะครับเพราะว่ามันเน้นออกมาเป็น comic แต่การให้ detail ที่เหลือดูนะฮะ มีแกนด้านในที่มันพังออกมาแล้วเห็นแกนด้านในเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน เพราะฉะนั้นมันเหมือนที่เป็น comic หลุดออกมามีชีวิตจริงเลยฮะ ตัวแกนต่างๆถึงแม้ว่าจะไม่มีใบประกอบนะครับก็พอที่จะสามารถเดาได้เพราะเขาทำแกนลักษณะต่างๆให้มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีการสลับที่กันแน่นอนฮะ มาดูชิ้นส่วนที่เหลือกันมั่งฮะตัวนี้เป็นตัวแผ่รังสีแกมมาฮะมาดู detail ด้านหลังดูสิครับ มันไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากนะฮะ แต่การลงสีกับการออกแบบแล้วมันค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับพวกสายไฟนั้นผมจับมาแล้วนะฮะ texture ของมันเนี่ยถ้าไม่บอกว่ามันเป็นงานปั้นนะครับ ผมมองไปแล้วผมจับไปแล้วผมนึกว่าเอาตัวของตัวยางมาทำให้แข็งนะครับ detail การเดินลายเส้นบนตัวของสายไฟนั้น ดูสวยงามมากฮะ แต่ก็มีจุดหนึ่งฮะที่ในใบต่อมันไม่ได้เขียนมาฮะเป็นส่วนนี้ครับ มันจะต้องเอาส่วนนี้สอดเข้ากับตัวสายไฟตัวที่แล้วนะฮะ แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาเสียบเข้ากับแกนเดือยที่เหลืออยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะต้องไปดูวิดีโอจากที่อื่นมาฮะแล้วก็ เอามาลองทำเป็นของตัวเอง แต่ผมลองเดามั่วฮะแต่สุดท้ายใช้เวลาประมาณสัก10 นาที ก็เข้าที่เข้าทางครับตัวนี้เป็นฐานไดโอรามาที่แยกออกมานะฮะคือคุณอาจจะเอาบรูซแบนเนอร์มาตั้งกับตัวฐานแบบนี้แล้วก็วางแยกกันมันก็สวยไปอีกแบบ แต่ถ้าจะให้เด็ดสลติสุดท้ายนะฮะก็คือเอามารวมกันแบบนี้แหละครับรับรองฮะว่าคุณวางตรงไหนของบ้านมันก็จะโคตรสวยใครเข้ามาดูอู้หู น่าอิจฉาครับ เดินทางมาเกือบถึงชิ้นสุดท้ายฮะมันก็เป็น part เล็กๆน้อยๆที่เขาปั้นแยกออกมาฮะ เพราะถ้าไม่ได้ปั้นแยกกันแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้หักได้นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาจับใส่แล้วมันก็มีความสุขสนุกดีครับ นี่แหละครับพอประกอบเสร็จฮะและยิ่งเอามาวางบนแท่นแบบนี้นะฮะมันเด่นสะดุดตามากเลยครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยให้คะแนนฮะแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเต็ม10เลยครับ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทุกส่วนอย่าง texture ของกางเกงให้มันมากจนเกินไปฮะแต่เอาให้มันพอดีการลงสีของตัว Bruce Banner นั้นน่ะมีลูกเล่นนะฮะคือมีสีเนื้อผสมกับสีเขียวอ่อนๆซึ่งมันกำลังจะ transform ตัวเองฮะเส้นเลือดในดวงตาแล้วก็สีของปากเหมือนจริงมากฮะ เล็บเท้าของตัวฮัก ไปจนถึงเนื้อผ้าของตัวกางเกงที่มันพอดีฮะไม่ต้องเย็นอะไรเยอะมากจนเกินไป มันเลยทำให้ตัวนี้ออกมาแล้วเด่นสะดุดตามากดูหน้าของฮักสิฮะ นี่เห็นขี้ฟันเลยนะฮะ และบางครั้งการทำไดโอรามาเพื่อมา support ตัวของ character เนี่ย บางครั้งอาจจะมีการทำเยอะจนเกินไปแต่ตัวนี้ฮะ มันน้อยแต่มากฮะคือมันไม่จำเป็นต้องเยอะมากฮะมันอาจจะน้อยชิ้น แต่มันส่งผลในเรื่องของอารมณ์แบบมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณจะมองอยู่จากด้านไหนมันก็สวยงามตลอดฮะมัดกล้ามด้านหลังก็ดูสวยงามครับสิ่งที่เขาให้มากับเซตนี้ก็คือ plate เหล็กแบบนี้ฮะเป็นการบอกได้ว่ามันมี750ตัวทั่วโลกครับ และยิ่งพอมาวางกับแท่นเด่นๆสวยๆแบบนี้นะฮะแอบโปรโมทนิดนึงฮะมันทำให้ผลงานชิ้นนี้ outstanding มากครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณซื้อมานะรับรองว่าคุ้มค่าฮะ แล้วถ้าคุณยิ่งไปวางของคุณพร้อมกับแท่นสวยๆแบบนี้มันทำให้ห้องหุ่นของคุณมีความสุขมากครับผม